1MinuteInspired by Perspective กับผมต้นเจ้าของแบรนด์ KUMA เจ้าของกิจการตัวเล็กไฟหมด เพราะสู้ตัวใหญ่ในตลาดไม่ได้ จริงๆแล้ว เราสู้ได้ครับ สู้อย่างคนตัวเล็กครับ ผมเชื่อว่า ปลาเล็กที่เร็ว และปรับตัวได้เป็นอย่างดี ก็สามารถเอาชนะปลาใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าคิดว่าวันนี้เราเป็นนักธุรกิจตัวเล็กแล้วเราจะสู้รายใหญ่ไม่ได้นะครับ ผมเองก็เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนนะครับ ก็คือเราอยู่ในผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่ แต่ว่าผมเชื่อว่า ทุกๆการทำธุรกิจครับ เราต้องเติบโตจากเล็กๆมาเสมออยู่แล้วนะครับ พยายามหาช่องทางนะครับที่ เจ้าใหญ่หรือนักธุรกิจรายใหญ่ ทำไม่ได้นะครับ แต่เราทำได้เพราะเราตัวเล็ก ข้อดีของเรามีเยอะแยะมากมายครับ เราอาจจะเป็นองค์กรที่ลีนกว่า เราใช้งบประมาณน้อยกว่านะครับ อันนี้คือข้อดีของเรานะครับ เรารวดเร็วกว่า เราสามารถตัดสินใจทำได้เลยนะครับผมมองข้อดีตรงนี้มากๆนะครับ เราสู้อย่างคนตัวเล็กครับ แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับ